โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ Mc-BANK กับ
ซีแบงค์
มินิเกมใหม่นะครับ ซึ่งก็เพิ่งเปิดเม
ชัดเลย
มีสื่องมินิเกมแล้วนะฮะ
อกี้นี่เองครับ โอเค มี2มินิเกมแล้ว เดี๋ยวก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆเลยนะครับ
มีสองมินิเกมเองนะครับสองมินิเกมนะครับ
ก็จะเปิดเพิ่มไงครับ
อีก10 วิอีก10 วิ 10 วิ
อีก 10 วิครับ
เอ้ยอันนี้กดได้เลยใช่ไหมเนี่ยกดตรงหนังสือแล้วก็กดได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มาแล้วมาแล้ว กดเลือกบล็อก
โอเค 5 2 1 0 ไปเฮ้ย
5 2 1 0
มาแล้ว
เย้ ผมได้เป็น
พันเตอร์
Hider วิ Seeker
เฮ้ย นายเดินนี่นายเนี่ยคนเนี้ยเดินนี่เดินนี่
แต่เรายังฟันคนที่ซ่อนไม่ได้นะฮะเพราะเวลามันมีจำกัดอยู่ฮะ
โอเคดี ผมซ่อนซะมันเนียนเลย โอเค
ทำไมวาร์ปกลับมา
รอดแล้ว โอเค ผมรอดแล้ว
อ๋อแล้วที่มันว้ากลับมาแสดงว่าเราสามารถตีคนที่ซ่อนอยู่แล้วว่าใครไปซ่อนกับบล็อกไหนนะ
สามารถ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใครเป็น hider อยู่ใครเป็น hider อยู่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ ตีกูทำเหี้ยอะไร
ตีเลือดไม่ลดเหรอ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วคนนึงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ผมเองไม่
ไล่
อย่า
กูล็อกไล่มันเลยกูล็อกกูล็อกเอาครับเอากูล็อกกูล็อกกูล็อกเอา
อย่า อย่า
เว้ยเอาเว้ย
ผมเอง
ตีมัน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 
ผมเอง
เอากูล็อก
สงสารผมด้วย
กูล็อก
ผมสงสารผมด้วย
กูล็อกกูล็อกเอาอะเอาอะเอา
สงสาร โปรดสงสารผมด้วย โปรดได้โปรด
กูล็อกเอากูล็อก
ได้โปรดขยับขาเป็นรูปตัวเอ็ม
ตีมันเลยตีให้ตายเลย นี่
กาก ไม่ได้แดกกูหรอก
อยู่ไหนแล้วอ้าวเฮ้ย
อยู่ไหนแล้ววะ
กูเนียนกูเนียน
นี่ปะ
กูเนียน
มันจะซ่อนอยู่ตามนี้แหละ
อะไรเนี่ย เอาเอ้ย
ที่อันตราย
ท
เจอแล้ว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 
ที่สุด คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือรู้ไหมครับ
ำไมมันตีผมไม่ตายอ่ะทำไมเขาตีผมไม่ตาย
ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
เลื่อนรถป่ะ
เลือดมันไม่ลดอ่ะ
เลื่อน
เลือดมันไม่ลดอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะ
ไม่ตายเหรอ
มัน PVP นั่นอยู่ non no PVP อ่ะ
เออ
เอาตีผมตีคนอยู่นะไอคนที่ชื่อว่าพาว
มันขึ้นว่า no PVP อยู่อะ
เนี่
พาววออะไรเนี่ย
ยตีอะไรผมไม่ได้เลย เย้ สวัสดีครับ
ตีแม่งไม่เป็นไร
ลองดูดิตีได้ไหม
เฮ้ย ตีได้แล้ว ไอ้ยี่
เฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ยย่า
ชิบหายแล้วมันตีผมได้แล้ว
ถึงคนแรกแล้ว จบแล้วจบแล้วเอาอีกไหม
เอาใหม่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 
ไม่ไม่ เข้า
เริ่มไหมไป เข้ากัน
เป็นบล็อกอื่นดีกว่า
เป็น อะไรดี
เป็นเนียนๆอะไรกัน
เป็นกล่องคราฟดีกว่า
โอเค สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นก็ IP ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับ
Description นะครับ
นะ
ครับ
<laughs> และเวอร์ชันก็คือเวอร์ชัน 1 นะ
มันมากครับ มันกว่าควิกแซนอีกอะ
ผมนี่ล็อกเลย
เวอร์ชันทำไมพูดแบบเหมือนคนป่าเลยอะ
โอเค ต้องรอ
เลยเลยนะ
คนธรรมดาหน่อยก็ได้คุณ
เดี๋ยว ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะถ่ายคลิปไว้แล้วกัน
เป็นมินิเกมใหม่อะ ถ้ามินิเกมเก่าของเซิร์ฟเราก็คือมินิเกม TNT Run
นะ TNT Run ซึ่งเป็นมินิเกมคลาสสิกมาก
กดแคปให้เขาดูด้วยคนเข้าดูเท่าไหร่
โอเคอีกไม่กี่วีครับ
ไอ
ใครได้เป็นอะไร
เดี๋ยว เราจะเพิ่มมินิเกมอะไรนะพี่
อุ้ย ได้ hider เว้ยผมได้ hider
พี่
เตอร์
เดี๋ยว
เร็วๆครับไปซ่อนตามที่กล่องค้าครับเร็วๆเลย
พี่พี่
เป็นฮันเตอร์
พี่
ฮะ
เออพี่จะเพิ่มมินิเกมอะไรอีกนะผมลืมโอ้ยตีผมดิผมยังไม่ได้ซ่อนเลย
ไม่ได้ตอนนี้ยังตีไม่ได้
ตีเมื่อกี้เขาตีผมได้
เพราะ รีบๆซ่อน อ่ะ นั่นแหละ คนปกติจะตีแล้วผมซ่อนแล้วเนี่ย
ผมซ่อนโคตรเนียนเลย
เอ้ยผมนั่งหาแต่ผมจะหาให้ดู
ถ้าเฮ้ยแล้ว
โอเค <laughs>
hider มันจะมีดาบให้ด้วยอ่ะ เราต้องใช้ดาบตีคนที่จะตีเราอ่ะ
มามามา มาเลยครับมา นะก็คนเล่นก็ยังถือว่าจำนวนน้อย
เออผมอยากรู้ทำไม
เฮ้ยวูฟเจอวูฟเกมเมอร์เว้ย วูฟเกมเมอร์แล้วคุณไม่รู้หรอกว่าผมซ่อนเป็นบล็อกอะไร
คุณก็ไม่รู้ว่าผมซ่อนเป็นบล็อกอะไร
ตอนนี้ผมกำลังซ่อนอยู่ก็ เวลาจะซ่อนก็คือต้องยืนนิ่งๆนะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็เห็น
ทำไม
seeker มันมาล่าเราเต็มเลย
ทำไมมีดาบด้วยล่ะ
เอ้ยเหี้ยชิบหายแล้วชิบ
ก็มันจะใช้ฟันคนที่จะตีเราที่เป็น seeker ไงล่าอยู่
ลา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 
แต่ว่าผมเห็นตัวเองอ่ะ
ลาลา
ผมใส่หัวกล่องคราฟนะ
เอ้ยเหี้ย เขาไม่เห็นผมครับ
ใช่ใช่ไงแต่พอคนอื่นเห็นเราปุ๊บจะเป็นกล่องคราฟเฉย
มัน
เออเขาตีผมเขาตีผมไม่
ๆอย่าให้วูฟเกมเมอร์ขึ้นคิวนะเขาอ่ะเขาจะ
ขอพูดออกคลิปหน่อยเฮ้ยขอพูดออกคลิปเอ้ยเปิดไมค์ให้เขาหน่อยครับ
ห่วยห่วยห่วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวก็ล็อก
เฮ้ยเจอแล้วหนึ่ง
มีตัวอะไรอยู่แถวนี้ไหม
เอาฮะ
เขาตีไม่เป็นไร
เจวีเกมมิ่งเจวีเกมมิ่งฟัก
เอ้ยตรงนี้ผมจำได้อยู่นะตรงนี้ผมจำได้อยู่
เฮ้ยเจอแล้ว
<laughs> ตรงนี้จำได้อยู่ <laughs> เอ้าชิบหายแล้วผมทำไอ้นี่พังแป๊บนึง
เฮ้ยเข้ากันยังเข้ากันยัง หมวยเอา
โอ้ย เสียงใครอีกแล้ว
ทีมที่ได้เหรอ
เสียงใครอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เสียงของไอคูปิแท็บนาซา
เสร็จยังอ่ะ
ไปทีมที่รันอีกไหม
เออ
เอ้าทำไมไม่เข้ามา เข้ามากันดิ
เฮ้ตรงนี้
คอปเตอร์ทีมทีรันอีกไหม
เอ้ยมาเล่นก่อน
อ่ะไป
โอ
เออไม่ใช่ทีมทีรันดิ้ ไปนะครับไป Block Hunt ไป Block Hunt
เฮ้ยมาเล่น Block Hunt ก่อนหางหมดอะ
บอกหันอยู่ในนี้โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะบายบายบาย